สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ วันนี้คนเลาะฮิมมาหาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้กระสะป่าครับพี่น้อง น้ำก็ เริ่มขึ้นแล้วครับ หาหน่อไม้หนีน้ำครับ เอาน้ำน้ำหาน้ำน้ำแกงนี่นะครับ มือนี้ หาไปเอ็ด หน่อไม้ส้มครับ หรือว่าหน่อไม้ดองเนี่ยครับพี่น้อง ติดตามครับติดตามคนเลาะฮิมมือนี้หาหน่อไม้ครับ น้ำท่วมแล้วครับพี่น้อง กอหน่อไม้ครับ น้ำท่วมกอหน่อไม้แล้วน้ำขึ้นมาแล้วครับ ถ้าขึ้นอีหลีก็แถวแถวนี้ประมาณสักสามเมตรครับพี่น้องน้ำ ท่วมเบิดครับกอกอไผ่แถวนี้ครับ แต่ตอนที่ยัง นั้นเขาก็หาไปไว้ซะก่อนครับหาไปเอ็ด หน่อไม้ ส้มไว้กินครับ เกิดลายอยู่ครับก่อนนี้ครับพี่น้อง ฟังเสียงเอาเลยครับพี่น้องเกาะหน่อไม้ครับ ป่าหน่อไม้กับบอกไก่บ้านครับพี่น้อง ขี่เรือมา ประมาณสักห้านาทีครับ จะถึงครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านครับ อันนี้เป็นป่าบุ้งครับป่าบุ้งป่าท่ามของบ้านคนโลหิมครับ น้ำกับสิล้นตะฟัง มาฮอดท่ามอันนี้ไว้เนี่ยครับ หน่อไม้ครับ หน่อพอใช้ได้ครับหน่องามๆครับพี่น้อง ว่าตอนนี้ ออกมาได้ไหม ครับ สามกอครับสามสี่กอก็สิเต็มถุงพายแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้กระสะครับหน่อไม้กระสะป่าครับ โอ้นี่มีแตะนอ งามๆครับใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆครับ ขึ้นสูงไปแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้ พอมั้ย
ไอ้พูดแบกมาบ่ไหวครับพี่น้อง
ซ่อมหน่อไม้ครับซ่อมให้มัน สั้นครับให้มันพอดีกับถุงครับพี่น้อง ถ้ามันยาวไปก็ซ่อม มันก็ เข้าถุงผ้าบ่ได้ครับ ถุงผ้าก็จัก ทิ่มไว้ใส่แล้วครับ หาทางออกไปหาถุงผ้า <laughs> ครับพี่น้องครับ คลิป หาหน่อไม้ครับ ได้หน่อไม้ถุงผ้าหนึ่งครับพี่น้องใช้เวลาบ่ฮอดชั่วโมงครับ ก็ สิได้เมื่อแล้วครับพี่น้อง มาหาอยู่หิมสงครามครับพี่น้องเบิ่งน้ำกำลัง ขึ้นครับไหล ไหลกับบ่แห้งปีนี้ครับเบิ่งจอกแหนครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้พอซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องสุดท้ายก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้คนเลาะฮิมหน่อยเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ